ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสิ่งที่คนเขาถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตร ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของธนบัตรที่พิมพ์ออกมาเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบหนึ่งปีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่เป็นแบงค์ร้อยกับแบงค์พัน แล้วมันดันไปมีข่าวลือว่าเวลาเราพิมพ์ธนบัตรน่ะ เราไม่มีทองคำไปยันข้างหลังด้วยซ้ำนะฮะ พิมพ์ธนบัตรใหม่ ใจหนึ่งคิดว่าเฮ้ยพิมพ์ออกมาแล้วมันต้องมีอะไรเป็นส่วนประกอบหรือเปล่าผมบอกคุณผู้ชมว่ามีฮะ การพิมพ์ธนบัตรนั้นมีวิวัฒนาการของมัน แล้วใครก็ตามที่คิดว่าอยู่ดีๆ จะมีประเทศใดประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้อยู่ดีๆจะพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาใช้ได้เองผมบอกเลยครับ มีอยู่ประเทศเดียวตอนนี้ที่ทำได้ก็คือสหรัฐอเมริกาเขาสามารถพิมพ์ดอลลาร์สหรัฐของเขาออกมาใช้ได้แต่เอาแบบนี้ <coughs> ผมขออธิบายคุณผู้ชมด้วยแผนภาพคร่าวๆแบบนี้ว่าทำไมเราต้องมีธนบัตรอ่ะคุณผู้ชมนั่งดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปตอนหลังให้ว่าไอ้แบงค์ใหม่ที่พิมพ์ออกมานะมันเป็นยังไง แต่ก่อนย้อนกลับไปสมัยก่อนเลย นะสมัยที่เรายังไม่มีเงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเวลาคุณเรียนเศรษฐศาสตร์คุณจะได้ยินคำว่า barter system คือเอาของไปแลกของ สมมุติว่าคุณอยากจะได้วัวสักหนึ่งตัวแต่บ้านคุณเลี้ยงไก่ คุณก็ไปติดต่อขายวัวให้หน่อยสิฉันอยากได้วัวสักตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะ เลี้ยงไก่ใช่ไหมเอาไก่มาร้อยตัวแล้วเดี๋ยวให้วัวหนึ่งตัวก็คือเอาของไปแลกของ คุณคุณเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ที่ที่เขาชอบล้อกันเอาอะไรไปแลกไข่นะ มีมีเอาสะสมนั่นไปแลกไข่ที่หนึ่งฟองหรืออะไรแบบนี้เอาของไปแลกของพอเอาของไปแลกของปั๊บ ระบบเศรษฐกิจของโลกมันยิ่งโตขึ้นครับ พอมันโตขึ้นมันกลายเป็นว่า <coughs> มันต้องมีสิ่งกลางในการแลกเปลี่ยนละ คือถ้าสมมติอยากจะได้วัวสัก ห้าตัวอย่างเงี้ยต้องเอาไก่ห้าร้อยตัวไปแลกเลยเหรอแล้วก็จะแลกกันได้แลกกันด้วยอะไรล่ะสมัยนั้นรถยนต์ก็ยังไม่มีคือมันมันเป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความจริงที่เราจะ barter system คือเอาของไปแลกของกันตลอดกาลก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาขึ้นครับ เขาก็เลย นึกขึ้นมานะตอนนั้นว่าสิ่งมีค่าในโลกมนุษย์เราคืออะไรที่จะเอามาเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนแทนสินค้าอื่นๆได้มนุษย์ตอนนั้นเห็นว่าทองคำคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด ก็เลยเริ่มใช้ทองคำพอเริ่มใช้ทองคำก็เกิดปัญหาอีกครับ ดูปัญหาต่อไปนะสมมติไก่ร้อยตัวเนี่ยมันเท่ากับเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญ เหรียญทองคำหนึ่งเหรียญไม่ทราบนะว่าหนักกี่บาททองคำนะฮะสมมุติว่าการสมมุติง่ายๆว่าเป็นเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญได้ไก่ร้อยตัว แต่ปัญหาเกิดขึ้นอีกสมมุติบ้านผมอยากกินไก่แค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่ได้อยากจะเอาไก่ร้อยตัวมาเลี้ยงอ่ะอ้าวแล้วเราจะเอาเหรียญทองคำนี้แบ่งยังไงอ่ะจะทุบเหรอ ทุบเหรียญทองคำให้แตกแล้วเศษแบ่งไปแล้วใครจะชั่งน้ำหนักอ่ะใครจะหารส่วนร้อยได้อ่ะว่าหนึ่งส่วนร้อยของทองคำเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญนี้เฮ้ยเราจะแบ่งกันยังไง เขาก็เลยเริ่มต้นออกกระดาษชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อแทนทองคำแต่ก่อน เขาเรียกว่าใบแทนทองคำยังไม่ได้เรียกว่าธนบัตรครับ โลกของเราแต่ก่อนนั้นเวลาจะผลิตเงินตราอะไรออกมาใช้ก็ตามหรือว่าผลิตสิ่งที่เอามาใช้แทนเงินเราจะต้องมีทุนสำรองระหว่างประเทศเก็บไว้ในรูปแบบทองคำและแล้วในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยาวนานซึ่งผมมีเวลาไม่พอที่จะอธิบายคุณผู้ชม แต่ก่อนอังกฤษนั้นเป็นศูนย์กลางของโลกใช้มาตรฐานทองคำในการเป็นทุนสำรอง แล้วเงินปอนด์เนี่ยเป็นเงินค่าที่โอ้ยถือว่าเป็นคุณค่ามาตรฐานของโลกจนกระทั่งสหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกแล้วสหรัฐอเมริกาก็ ประสบกับปัญหาทั้งภายในและภายนอกจนกระทั่งสุดท้ายมาพิมพ์ธนบัตรดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เปลี่ยนเอาดอลลาร์สหรัฐนั้นกลายเป็นมาตรฐานของการออกเงินของทุกประเทศในโลกนี้ ดังนั้นผมบอกคุณผู้ชมเลยแบบนี้ครับ ว่าเวลาเราจะพิมพ์ธนบัตรนั้นไม่ใช่ว่าประเทศใดในโลกอยากจะพิมพ์แล้วก็พิมพ์ออกมาเลยมันง่ายเกินไปฮะ การพิมพ์นั้นต้องถูกจำกัดไว้ด้วย ทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีมูลค่า เท่ากับจำนวนธนบัตรที่พิมพ์ออกมาแล้วเอามาใช้จ่ายหมุนเวียนกันในตลาด ยกเว้นประเทศเดียวคือสหรัฐอเมริกาซึ่งผมจะไม่มีเวลาเล่าให้ฟังว่าทำไมแต่เอาแบบนี้ แบงค์ทั้งหลายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ออกมาทั้งแบงค์ร้อยที่เราไม่คุ้นสีกันกับแบงค์พันที่ออกมาใหญ่ๆออกมาโดยมีทุนสำรองระหว่างประเทศเป็น backup ไม่ใช่คิดว่าอยู่ดีๆก็จะผลิตออกมา นี่คือทั้งหมดของคำตอบนะฮะ แล้วสมัยนี้ เวลาจะพิมพ์แบงค์ออกมา เราต้องมีสิ่งที่มีมูลค่าเท่ากับแบงค์ที่พิมพ์ออกมาเขาใช้เงินดอลลาร์ฮะส่วนใหญ่มีทองคำเข้าไปผสมด้วยเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเอง นี่คือที่มาและคำตอบของการพิมพ์ธนบัตร สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ